เฮาเฮ็ดบุญเฮาเฮ็ดเอาตามที่
หรือว่าสีเสียบตอนแห่ก็เลยไปต่อเรื่องก็ได้เดี๋ยว
แห้งเฮาเฮ็ดได้นะคะสิเป็นเงินหน่อยเงินหลายอยากหอยอยากแขนนำแม่ครู่ได้นะคะหลายวัดว่าอารามพร้อมกับวัดโพชุมนะคะสร้างพระธาตุเจดีย์พร้อมกับวัดป่าบ้านเมือด
ครับผม
เอาวันนี้มารวมแห่นำกันอากาศทางใจบ่ยิ้ม
ครับผม
ปลาหำนำหนา
ครับรวมแห่ต้นมะปรางนั่นกันนะครับเด้อเอานาปูเวทเท่านาปูเวสสุวรรณนาเท่ากูเวนครับผม อาการของใจครับ เฮ้ย
มาแห่นำกันเด้อค่ะเด้อมาแห่แล้วก็ว่านโปรยทานนะคะ
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังใด มือนี้หูแก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่อยากถามความในว่าเป็นจังใดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากขอคือความในใจของใครบางคน
อายเอ๋ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา คันเจ้าอยากฮู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังใด ถามใจตัวเอง
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงเป็นจริงไม่ตาย บอกว่าฮัก แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใดอายก็ยอมพลีกายกับคนของใจที่อายตามมา
น้องบอกว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นคำคำเพ้อเพ้อเบอเบอจะเป็นย้อนยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคืออิหยัง
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายขอบอกความในถึงตายกะสร้างซาตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบอกมีอย่างสิมาป้องกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวันเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไห รัก
ขอเสียงเนี่ยขอเสียงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมัน
เฮ้ยเฮ้ย
สูตรตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้
เฮ้ย
ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงไอชีพสลายขอบอกความในของใจ จะสางตาตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเธอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
เฮ้ย
ขันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวันเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรัก
ครับเป็นผลงานอีกผลงานเพลงหนึ่งครับอาการของใจ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ขอบคุณพี่คุณ
เตรียม
พี่มาดามนะครับหลายมาดามมากเลย เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัววานป่วยทางเด้อเด้อต้นเงินว่างไว้ก่อนมันสิเฮีย
ครับผมเอาตุนเงินว่างไว้นะครับ
สิได้แม่สิใบได้ใบละร้อยก็ใบละพันเด้อ
ผู้ใดได้ไปแล้วหน่อยไปแบ่งกินน้ำเด้อ โอ้คุณนั่งเอาข้างแก้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มื้อนี้ฮู้แก่ใจ ถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่ อยากถามความในว่าเป็นจังไดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากขอคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา คันเจ้าอยากฮู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได ถามใจตัวเอง
อายเดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงเป็นสิ่งไม่ต่าง บอกว่าฮัก แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใดอายก็ยอมพลีกายกับคนของใจที่อายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอเบอเบอเบ ดเป็นย้อนหยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคืออีหยัง
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
บ่ตัวที่อายแจกเปียบนางล่ำเท่ากันเด้อนางล่ำเข้าแถวนางล่ำ
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของ
นั่งรับนั่งรับเขาแถว
ฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของ
ปูตาที่แจกทิปคนละจักบาทนะครับเด้อ
อาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจ
จักบาทนี่แม่ครู
ที่สลายพอบอกปานใดน้ำตา
คู่ละ 20,000 นะครับ
กะสางสตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอ
เฮ้ย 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 เอาไปค่าให้มันได้เงินล้านเด้อ
บอก นะเธอว่าบ่มีหยังสิมา
ครับ
นะครับแจกติบนั่งร่ำนะครับ
ของกัน ขันอายจริงใจ
ผู้ให้ทิปนางรำนะครับคู่ละ 20,000 บาทสาธุสาธุเด้อ
ตัวน้องก็บ่ไหววัน เรามาเป็นแฟนกัน
20,990 บาทนะครับ
สลายไม่
ครับนั่งรำได้ไก่ได้ทิปแล้วสุกๆมันๆครับข้าปลาเด้อ ครับดวงไปดวงมันเนาะครับกระรอดลุ้นกันนะครับ ครับมีลงท่านนะครับลงท่านมากมายนะครับเด้อ FC นะครับ
อย่าบังกล้องเต็มตัวด้วยนะ อันนี้เจ้าภาพของคุณ มากินซอยกันได้ถวายปูไปป้าไปถวายปูเนี่ย ป้ากันอันก็มีถ้วยใหญ่เนาะ มีถ้วย ถามหาถ้วยใหญ่ แล้วถ้วยใหญ่
อันนี้มันบ่ใหญ่ ถวายแล้วพระถวายตะเบิดเตาแล้ว
นี่
ก็มาหอดแล้ว
เอานี้ค่ะแม่นี่ก็ได้มาบัง เราจะบังกล้อง ส่วนก็บ่หายละ เป็นตาแซ่บ น่าอร่อยมาก หาส่วน โอ้ได้สองส่วนสองส่วนสามส่วน อ้าว มาให้พ่อกัน เออ อันนี้ก็สิทาเอาเดี๋ยวเขาจะเขากันเด้อลาดเชี่ยวโนกันเด้อ หิวคือกันเด้อ หิวคือกันเด้อนี่เด้อ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเอาหลายก็มูเด้อแตงโม
ค่ะ
เอาสามก้อน
เอาโหลดพูดหน่อยๆก็มูนะ
เพราะว่าหน่อยก็มูใส่พลังงานหลายเนาะปูเนาะ
ค่ะมื้อนี้ปู่ตาเขากินค่ะไอติมแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้
แซ่บแซ่บหวาน
ค่ะ
หวานมัน ของผู้ใดก่อน
นางน้อยเอมี่ค่ะ
ของคุณเอมี่อะบ่ ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับคุณเอมี่พร้อมกับปลาร้าเนาะ
มาหนึ่งกับมาหา ตัวที่แม่คู่มากนะครับที่90 97 70ครับผม90ก็อย่าลืม60พร้อมเด้อครับ FC 6006นะครับ16ปูตากะให้แอดยิ้มมาเด้90จังซี่ปูตากะให้แอดยิ้มนะครับ910ปูตากะให้แอดยิ้ม แค่นั้นเอา
มาหาหลายเมียเก่าก็มาหาหลาย แต่ว่าย้ำมือแรงไปเคลียร์บาปอย่างดีเมียเก่าหลวงพ่อได้เห็นดีอย่างนี้ ผู้น้ากับพ่อที่ว่ามาเลยบัด
อยู่หนองขามอยู่วัดหนองขามฝนตกบ่ปู
โอ้ยนางแซมมากที่มันตกเลย
ครับ ยิ้มได้ข่าวว่าสีกากอบมาทางอุดรแล้วเด้อ
เดี๋ยวเราว่าถามโลกว่ามีผู้มาหาจะมาขึ้นวะ
แล้วมัน
เป็นองค์ที่22เลยที่
เออ ครับ60961นะครับสวยงามครับผม อันนี้เป็นยอดผาป่านะครับเด้อ นะครับยอดผาป่าวัดป่าบ้านเมิดนะครับเนาะ60961นะครับเด้อ ครับ60961ครับ60961นะครับเป็นยอดผาป่าครับวัดป่าบ้านเมิดนะครับวันที่15กรกฎาคมพ.ศ. 2568 60961นะครับสาธุสาธุไปน้ำกัน
เจ้านี่บ่วางมาทางนี้
เขาแทบทุกงวดนะครับเด้อเอากับพิจารณาเอาครับเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับ ชมครับแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ FC ทุกท่านโชคโชคมันๆลำๆรวยๆกราบขอสวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวยิมสิทำคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผม
เอารับพรเด้อ
น้องไอ้ก็จบเรื่องมา
ที่บุญเทวดาคือพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุการในการทำบุญผ้าป่า คือเพิ่นผู้หอมหวนและก็อาจารย์สมจิตพร้อมด้วยลูกๆหลานๆลูกศิษย์ก็ดี ทุกๆวันที่15หรือวันที่30อันเพิ่นมีเพิ่นก็ต้องมาทำมาสร้างมาแปลงอยู่วัดป่าบ้านเมืองอยู่นี่ เพราะว่าวัดป่าบ้านเมืองนี่เป็นวัด หลักของเพิ่นที่สร้างอยู่นี่ เพิ่นมีพ่อเป็นผู้ลี้อยู่นี่ กับเพิ่นก็เลยมาสร้างมาแปลงอยู่นี่กับผู้ตา อีกองค์หนึ่ง แล้วก็มาร่วมกันให้เพิ่นบอกกันมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่นก็ได้นำผ้าป่ามาทอดมาสร้างอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เทพบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ทั้งแปดทิศอันสิงสถิตอยู่ที่วัดป่า
เชิญครับพยาบาล
อารักษ์รักษาหัวดินและสิ่งที่วัด
ครับ ครับ
เป็นปลาก้อนแล้วไปต้องต่อไป
สถาน ทั้งสื่อทั้งเสียงเพิ่นที่
มานั่งกันนี่ก็ได้เข้ามา
ด้วยบุญสวรรค์ก็ดี
นะ
นั่งนี่
บุญนิพพานก็ดีบุญทางสามแพร่งก็ดีว่าด้วย
มานั่ง
มันจะนั่งนี่ละ
ของบุญทั้ง
บ่บังกล้องน้ำท่วมไป
ทั้ง เพิ่นได้ทำบุญทุกๆเวลาตลอดไป
โอ้ย สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ได้มันถ่วมท้อ
ลงมาเพิ่นก็เฮ็ดแบบนั้น แล้วก็ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอชีวิตเพิ่นให้เพิ่นได้100 กว่าปีขึ้นไป รับได้เด้อบ่สิ บ่แม่น เวลาแต่ เอา เสียงรอๆ รับบ่มีตังค์ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
ถ่ายพระสวด
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ปูตากับปูลี
จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโช
เสกของน้องเพชร
ติระโส ยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
กับปูลี
วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
ฟัง มัน
ลิสสนิจจังวุธาปจายโน
เรียนแม่
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา
สุดท้ายบัวโค้งสุดท้ายปู
ลัง
ยสิริธนังลาภังโส
ลีวันนี้
ทีปะยังสุขังพลังสีอายุจวันโนจะ
ระวังเป็นบุหรี่เด้อ
หืม
โภคังวุ
ระวังเป็นบุหรี่เด้อแบนเด้อ
ทีจะยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสุขี
ห้ามพลาด
ภวันตุเตภวตุสัพพ
มังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ปูตาวิจารณญาณในการรับชม
ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว
ขอบคุณครับ มีไงครับ
นัสทธาโส
เอาไป ได้เลยครับเอาอีก
ที
น้ำเลย
ภ
ตักเอาได้กินเนี่ยน้ำเลยเอาใส่ถ้วยตักไปน้ำลาย
วันตุเต
มาจากช่วย
ลายอากาศ ไอ้
พยายามจะได้ที่ได้ไปสวดมนต์ประจำได้ที่ซอย
นี่ครับ เอาไปก็ออกไปแล้วไป
โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัต
กระดาษถือล่างกระดาษถือ
โนเอวังต
ดันเลย
วังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิ